หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยกเว้นกองช่างองค์การบริหาร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทาน ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเกิดความสงบร่มเย็น ตลอดความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และประสงค์นิกร ด้วยความจงรักภักดี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานใน
เนื่องจากในวันนี้นะครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอรรถกรสิงหวิชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ทำความดีเพื่อถวายพ่อแห่งแผ่นดินนะครับเกียรตินะครับ ก็มอบให้กับพันเอกกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัยรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ท่านมาท่านแรกเลยนะครับ มอบให้กับท่านวราพรเปล่งแสงนะครับและท่านอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสุรทินเหลาทิพย์ครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาแห่งนี้นะครับเพื่อให้ท่านที่ครับห้องสุขาทั้งสองหลัง โซนที่สองนะครับรับผิดด้านทิศตะวันออกของสวนทั้งสองหลัง จุดสิ้นสุดศาลานั่งเล่นฝั่งทิศตะวันออกทั้งสามหลังนะครับ บริเวณภาคตะวัน
เครื่องไม้เครื่องมือเรายังอยู่นะครับท่านที่ก็มีแปรงถูพื้นนะครับไม้ถูพื้นด้ามยาวนะครับมันครับไม้กวาดยังเหลืออีกหลายหลายด้ามครับ ท่านท่านที่ยังไม่ได้เครื่องมือขอเชิญครับวันนี้เรามาทำความดีร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นขอแรงท่านนั่งนะครับที่มีโซฟาอยู่เพื่อที่จะทำการกี่คนนะครับเราจะได้จัดอาหารถูกนะครับเพราะฉะนั้นขอส่งตัวแทนมาครับแต่ละหน่วยงานนะครับที่นะครับเพื่อที่แจ้งยอดว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับเราจะได้จัดอาหารให้ให้อย่างพอ
ยเดชนะครับ
รถน้ำของอบจนะครับ
นี่กิจกรรมในวันนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนหน่วยงาน
เอาเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวต้องทำการฉีดล้างบริเวณ ลานแห่งนี้นะครับแล้วก็
ราชการนะครับมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
บริเวณสนามบาสเกตบอลนะครับแล้วก็สนามฟุตซอลที่อยู่ด้านหลังอีกเพราะฉะนั้น
ซึ่งเมื่อเช้านี้เก้านาฬิกาก็มีพิธีเปิดนะครับโดย
แยกกันทำงานแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
ท่านประธานในพิธีก็คือท่าน โซนที่หนึ่ง
โซนที่หนึ่งในโซนที่หนึ่งนะคะที่ เรามีไอ้เครื่องออกกำลังกายต่างๆ
มือน้องๆครับเครื่องมือครับมีไม้กวาดไม้มือเสือครับแปรงถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดถุงเท้าสำหรับ